รถยนต์คันนี้มีอาการสตาร์ทแล้วดับ บางครั้งก็สตาร์ทยาก บางครั้งก็สตาร์ทไม่ติด แล้วตอนนี้ก็สตาร์ทไม่ติดเลย คือเสียงแห้งๆ สตาร์ทไม่ติด เบื้องต้นเราจะตรวจสอบที่ฟิวส์ที่ให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือฟิวส์กล่องควบคุมเครื่องยนต์หรือฟิวส์เครื่องยนต์เปิดสวิตช์ on แล้วเราก็ตรวจสอบฟิวส์แต่ละตัวแล้วขาดหรือไม่ ไฟมาหลังจากเปิดสวิตช์ on ฟิวส์ตัวเดียวกันย้ายตำแหน่ง ไฟมาแสดงว่าฟิวส์ไม่ขาด หลังจากเราตรวจสอบฟิวส์แล้วไม่มีฟิวส์ตัวไหนที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ขาด รถยนต์บางรุ่นหรือรถยนต์บางยี่ห้อฟิวส์ของเครื่องยนต์จะแทนด้วยสัญลักษณ์รูปเครื่อง ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นรูปเครื่อง เราก็ตรวจสอบฟิวส์ตัวนี้เราก็ไล่ตรวจสอบฟิวส์หรือรีเลย์ทุกตัวก็ได้ว่าตัวไหนไม่ขาดสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราจะตรวจสอบที่ ไฟมาที่หัวเทียนหรือไม่หลังจากเราตรวจฟิวส์ไฟออกหัวเทียนหรือไม่เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบคอยล์ตัวที่หนึ่งเราดึงคอยล์มาจากตำแหน่งของมันแล้วก็ถอดออกมา แล้วก็ใส่ปลั๊ก แล้วเราก็ใส่หัวเทียนหาหัวเทียนมาหนึ่งหัว เสียบเข้าไป ด้านปลายของหัวเทียนนั้น เราพยายามมองที่หาจุดที่เป็นเหล็ก ก็คือขั้วกราวและหันเข้าหากัน แบบนี้แล้วเราทำการสตาร์ทระหว่างที่เราทำการสตาร์ทไฟที่ปลายหัวเทียนนั้นจะมีประกายไฟออกมาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเอาสตาร์ท ปรากฏว่ารถยนต์คันนี้ไม่มีประกายไฟหัวเทียนออกมาเอาสตาร์ทอีกครั้ง ไม่มีเดี๋ยวเราตรวจขั้นตอนต่อไป ต่อไปเราจะทำการตรวจปลั๊กที่เสียบตรงปลายคอยก็คือปลั๊กที่มาเสียบตรงนี้รถยนต์บางยี่ห้อมีสาย4เส้น รถยนต์บางยี่ห้อมีสาย3เส้นรถยนต์บางยี่ห้อมีสาย2เส้น เพราะฉะนั้นแต่ละเส้นนั้น เดี๋ยวเราไปตรวจกันว่ามันหมายถึงอะไรเส้นแรกให้เราเปิดสวิตช์กุญแจ on แล้วเราก็เอา test lamp ที่ขั้วที่เป็นรูๆ3รูแล้วดูว่าไฟมาหรือไม่ รูที่1เรามาดูพร้อมกันไฟไม่มา หลังจากเปิดสวิตช์ รูที่2ไฟก็ไม่มาหลังจากเปิดสวิตช์ รูที่ 3 ไฟก็ไม่มาหลังจากเปิดสวิตช์นั่นแสดงว่าระบบจุดระเบิดนั้น อาจเป็นไปได้ว่า 1 ฟิวส์ขาดตัวใดตัวหนึ่ง ซึ่งเราตรวจไม่พบ ข้อที่ 2 ไฟอาจจะไม่ไปเลี้ยงที่กล่อง ECU หรือ ฟิวส์ที่เกี่ยวข้องกับขาดในหรืออย่างใดอย่างหนึ่งทำให้ไฟไม่มีมาเลี้ยงที่ระบบ จุดระเบิดโดยปกติแล้วสายไฟอย่างคันนี้มี 3 รูหรือว่า 3 เส้น เส้นใดเส้นหนึ่งนั้นจะเป็นคู่ ground และเส้นใดเส้นหนึ่งนั้นก็จะเป็นไฟ IG ที่เปิดสวิตช์แล้วจะต้องมีไฟมาสาย ground หนึ่งเส้น และเมื่อเราได้ใช้เครื่องสแกนในการตรวจจับโค้ดก็ปรากฏว่า P1302 และ P0113 นั่นหมายถึงระบบเซ็นเซอร์ของการจุดระเบิดเพลาข้อเหวี่ยงและเซ็นเซอร์ของเพลาลูกเบี้ยวรวมถึงไฟสัญญาณควบคุมเซ็นเซอร์ต่างๆ